ชีวิตมันมีความสุขเกินไป เจ็ด วิธีง่ายๆทรมานตัวเองด้วยกรดไหลย้อน ทานอาหารมันๆทอดๆ กินไปเลยข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่ หมูทอด แกงกะทิแกงพะแนงต้มข่าไก่ แกงเขียวหวาน จะช่วยให้อาหารย่อยช้าลงหมักหมมอยู่ในร่างกาย เพิ่มโอกาสการเกิดกรดไหลย้อน จัดไปเลยชากาแฟ ช็อกโกแลต น้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลัง ช่วยเพิ่มความเครียดเร่งการหลั่งกรด ยิ่งเป็นแพนิคด้วยเนี่ยต้องจัดเลย กินแล้วนอนทันทีอย่ารอช้า ถ้านั่งย่อยเกิน สอง ชั่วโมงเดี๋ยวกรดไหลย้อนจะไม่มาปลุกคุณตอนกลางคืน สะสมความเครียดไว้เยอะๆ กรดจะได้พุ่งปรี๊ดและห้ามออกกำลังกายเด็ดขาด เดี๋ยวสุขภาพจะดีเกินไปย่อยง่ายเกินจนลืมรสชาติความทรมาน อย่าเคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวเกินคำละ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งเนี่ยไม่ควรเลย เดี๋ยวข้าวจะละเอียดเกินไป กระเพาะไม่ได้ทำงานหนัก ท้องก็ไม่อืด นอนตะแคงขวาเท่านั้นเพื่อเปิดทางให้กรดไหลย้อนไหลขึ้นได้สะดวก รับรองแสบร้อนจนไม่อยากนอนอีกต่อไป กินผักพวกนี้เยอะๆ เน้นเมนูจัดจ้านพริกต้องถึงหอมใหญ่กระเทียมต้องมา ช่วยให้ระคายเคืองเพิ่มแก๊สในท้อง ใครอยากมีความสุขดีก็อย่าหาทำ ส่วนใครอยากทรมานก็จัดตามวิธีที่บอกได้เลย